Spela in, du är alltid så fin. Ska se ut som en...
Sluta! Nu spelar in ta tid om du pratar.
Ja.
Säger bara hej och sen sitta här. Vinga bara. <coughs> หอมทอดปีกไก่เสร็จเมื่อกี้นะคะ ผัก หอมกับตำบักหุ่งใส่แครอทนะคะบักหุ่งเหลือน้อยเดียวหอมก็แล้วแครอทมาใส่ค่ะ แล้วก็มีข้าวเหนียวค่ะ มากินนำกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะแม่พอกับหอมอีกแล้วค่ะวันนี้หอมสิมากินข้าวเที่ยงเด้อค่ะข้าวแลงบ้านไหนมา เพราะว่ามื้อเช้าหอมไม่ได้กินข้าวเช้านะเพราะหอมกินแต่กาแฟนะดื่มแต่กาแฟ หอมก็เลยทอดไก่ทอดปีกไก่แล้วก็
Hej,
อ่าส้มตำเด้อค่ะส้มตำใส่แครอทแล้วก็มีผัก ก็มีข้าวเหนียวนำเด้อค่ะ มาเด้อค่ะมากินนำกัน ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจหอมนำเด้อค่ะหอมเอิญเพิ่นมากินบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิกินบ่กินหอมบ่ฮู้เด้อค่ะ อ่า พี่วิไลป้าไก่อินเดีย พี่ต้อยพี่น้อยน้องน้อย อ่า อืม พี่ผ้าพี่ปา พี่วัน อ่าน้องโรดทั้งสองน้องโรดเด้อค่ะ อ่าน้องมิลินาไม่กินน้ำกันพี่หนึ่ง พี่ปูและหลายคนเด้อทั่วโลกทั่วอีสานทั่วเอเชียเด้อค่ะมากินนำกันพี่นัดกับพี่นั่นมากินนำกันเด้อพี่นาเดเมตก็มากินนำกันเด้อค่ะแซ่บๆค่ะ หอมเฮ็ดชาไอ้ ชา ชาสีเหลืองก็เอิ้นว่าชาหยังอะ ชาเย็นน่ะนะ หอมเพิ่งเปลี่ยนสีเพราะว่าชาเขียวก็เหลืออยู่แต่ว่าหอมยังไอ้ยังมีอยู่นะหอมก็เลยอยากให้เพิ่นซิม ชา ชานมเย็นนะชาเย็น ว่าเพิ่นสิว่าจังไดนะหอมหัวใต้เฮ็ดนั่นนะ มาเด้อค่ะมากินนำกันบัดทีนี้ แซ่บๆ เขาเพิ่งว่าเพิ่นสิกินนำบ่ถ้าเพิ่นบ่กินก็บ่เป็นหยัง ผักก็มีหยัง ไอ้ดอกกะหล่ำบักเดลิสบักเดลิส แล้วก็ผักกาดด้วยค่ะ อืม หอมหมักแป๊บเดียวนึงแซ่บ แซ่บหิวข้าวมาเลยค่ะ แซ่บแซ่บมาเลยค่ะ Antifin. Eller vad säger du?
Ja, jag ska vara på spela in. Du är alltid så fin. Ska se ut som en.
Sluta! Nu spelar in tar tid om du pratar.
Ja.
Säger jag bara hej och sen sitta här. Vinga bara. <coughs> Där.
Jag sätter den inte i kylen, kan ta sen.
Mm.
Det ser gott ut. Inte nu.
Ta det här också. Du kan sätta i där.
Kylen.
Mm. Ta, ta från glas, sätta i. Du vet, hälla i.
Hälla i.
Ja. Mm.
มาค่ะมากินนำกันแซ่บๆ เพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่มานั่งนำเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ <laughs> โกนหนวด เอาใส่กระดูก หอมมีแคบหมูนะ ไอ้ คลินิกเขาส่งกระดาษมา หาหอมแม่นบ่เมื่อวันที่ยี่สิบสองเขาให้ไปตรวจเอ่อมะเร็งเต้านมนะแต่ว่าหอมลืมหอมโทรไปหาเขามื้อนี้ เขาก็เลยบอกว่าเขาไอ้เขาปิดหา หาเอ่อ หาอาทิตย์หอมก็เลย ไอ้ดีใจไปเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา มีกระดาษมาเราต้องไปตรวจนะถ้าบ่มีถ้าเราบ่ไปตรวจเราต้องเสียเงินพอดีมันมันมีไอ้ไวรัสเข้ามาหอมก็เลยบ่ต้องเสียเงิน มื้อนี้หอมหยุดหอมกินข้าวแล้ว ก็สิพากันออกไปย่างออกไปย่างแล้ว มื้อนี้หอมเสร็จกับข้าว บ้านเขา เนื้อซองจดหมาย หอมได้ไปเฮ็ดกับข้าวอยู่เอ่ออยู่กับยายที่หอมเฮ็ดงานนำนะ เพิ่นแฟนเพิ่นเฮ็ดไอ้กับข้าว หอมซิมมันแซ่บหอมก็เลยสิ เฮ็ดกินอยู่บ้านจั่งซี้นะ เฮ็ดให้แฟนกับลูกชายเพิ่นกิน แอนสเลียง
Jag kan ta kallt.
อืม
Man kan köra frukost och så rosta macka.
ก็บ่ล่ะ
Ta bara.
หอมก็อิ่มแล้วหอมก็จะไปแล้วเด้อค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจหอมเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ